คุณผู้ชมคะคนที่เคยเดินทางแล้วใช้บริการของสถานีขนส่งหมอชิดสองต้องฟังทางนี้เขามีแผนการจะย้ายนะคือจะย้ายที่นะคะไปรวมอยู่กับคอมเพล็กซ์ค่ะแล้วก็ปรากฏว่าชาวบ้านที่อยู่ในบริเวณนั้นจะต้องถูกเวนคืนที่ดินปัญหานี้นะคะทำให้ชาวบ้านเขาเดือดร้อนแต่ว่าก็มีนักการเมืองที่ยกเรื่องนี้ขึ้นมาถกนะคะโดยที่ตัวของนางสาวภาดาวรกานนท์ค่ะสสกทมกลุ่มดาวฤกษ์เป็นสสเขตราชเทวีพญาไทจตุจักรเขตเขาพอดีเลยของพรรคพลังประชารัฐนะคะหยิบยกเรื่องนี้ขึ้นมาหารือในที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรพูดถึงแผนการย้ายสถานีขนส่งหมอชิดสองแล้วก็บอกว่าเนี่ยรู้ไหมมันสร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนบริเวณถนนวิภาวดีอยู่ตรงซอยห้าเขตจตุจักรค่ะนโยบายและแผนนี้เป็นของกระทรวงคมนาคมคือกำหนดให้กรมการขนส่งทางบกต้องส่งมอบพื้นที่คืนให้กับการรถไฟแห่งประเทศไทยหรือว่ารฟท.ภายในปีหกเก้าแผนกำหนดไว้นะคะบอกว่าบขส.จะต้องย้ายไปเช่าพื้นที่ของกรมธนารักษ์ตรงรถไฟฟ้า
ครับ
บี ที เอส สถานีจตุจักรซึ่งบขส.จะต้องไปใช้พื้นที่คือไปอยู่รวมกับคอมเพล็กซ์ของบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งคาดว่าจะเริ่มก่อสร้างในปีหกสี่แล้วก็ใช้ระยะเวลาก่อสร้างตั้งห้าปีแน่นอกจากนี้นะคะจะมีการสร้างทางยกระดับเชื่อมโทเวย์เข้ามายังโครงการซึ่งเป็นที่มาของการเวนคืนที่ดินของชาวบ้านบริเวณตรงนี้แหละคุณภาดานะคะบอกว่าจากที่กล่าวมาก็เลยอยากจะขอตั้งคำถามถามไปยังที่ราชพัสดุกรมธนารักษ์ของกระทรวงการคลังค่ะบอกว่าสาเหตุที่ย้ายสถานีขนส่งหมอชิดเดิมไปยังสถานีขนส่งหมอชิดใหม่ตอนนั้นน่ะเป็นเพราะว่าการจราจรที่ติดขัดมากบริเวณนี้ใครๆก็รู้ใช่ไหมคำถามคือทำไมถึงอยากจะย้ายกลับมาล่ะ ในเมื่อมีปัญหาตอนนั้นเราก็ย้ายไปแก้ได้แล้วแต่ตอนนี้จะเอาปัญหากลับมาเหรอเคยสอบถามประชาชนไหมว่าพวกเขาเนี่ยต้องการคอมเพล็กซ์แบบนี้หรือเปล่าเพราะว่าคนเดือดร้อนไม่ได้มีแค่ชาวบ้านนะคะแต่ประชาชนที่สัญจรบริเวณนี้เดือดร้อนไปด้วยนึกภาพความแน่นหนาสิมีทั้งคอมเพล็กซ์มีทั้งขนส่งคนก็จะเดินทางจะใช้รถไฟฟ้าอีกนะคะทุกวันนี้เนี่ยการจราจรแถวนี้หนักหนาสาหัสมากอยู่แล้วพวกเรารู้ดีแล้วจะย้ายหมอชิดสองมารวมกับคอมเพล็กซ์ทำไม
อืม
คือยังไงก็แล้วแต่นะคะตัวเขาเองเนี่ยเขาบอกว่าเข้าใจว่าการเวนคืนเป็นสิ่งจำเป็นกับการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานของรัฐแต่มันก็ต้องอยู่บนพื้นฐานที่ประชาชนได้ประโยชน์สูงสุดสิ
อืม
เรื่องของการเวนคืนเพื่อไปสร้างคอมเพล็กซ์ที่ประชาชนไม่อยากได้
ครับ
คืออะไรอยากจะถามกรมธนารักษ์นะคะว่ามีความจำเป็นที่จะต้องย้ายกลับมาจริงหรือเปล่าแล้วถ้าประชาชนไม่ได้ประโยชน์ใครล่ะที่ได้ประโยชน์
คอมเพล็กซ์เนี่ยประชาชนจำเป็นไหมต้องการไหม
นั่นไง
ในชุมชนนั้นน่ะ แล้ว
โอ้โห
ความจำเป็นของใคร
จริง
ใครได้ประโยชน์
น่าสนใจนะคำถาม
ตั้งคำถามน่าสนใจฮะ